การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้แบ่งเป็นสี่ประเภทก็ได้แก่การให้ความเมตตา เราไม่จำเป็นจะต้องบางครั้งเราบอกว่าการให้จะต้องมีทรัพย์สินเงินทอง มันไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ การให้ความรักความเมตตา เป็นเรื่องของจิตใจ โดยการให้ความรักไม่ต้องใช้วัตถุเงินทองมาซื้อหาเลย อย่างเช่นความรักภายในครอบครัวพ่อแม่ ลูกอันเป็นพึงมีต่อกันและกันนะคะ หากทุกท่านเพียรให้ความรักความเมตตาแก่กันแล้ว ย่อมจะนำพาความร่มเย็นและความสันติสุขมาสู่สังคม สมดังคำกล่าวของท่านพุทธทาสว่า รักษาศีลข้อเดียวพอนั่นก็คือการรักผู้อื่น หากทำเช่นนี้ได้ เราจะไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นและ สังคมอย่างแน่นอน ผู้ที่ให้ความเมตตาจะได้รับความรักความตอบแทนในที่สุดด้วยค่ะ อย่างเช่นในครอบครัวถ้าพ่อแม่ พูดดีกับลูกกับเยาวชน ปัญหาของเรื่องยาเสพติด ก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นได้น้อย หากในครอบครัวมีความรักความอบอุ่น พ่อกับแม่พูดจากันเมตตากัน ลูกเมตตาพ่อแม่ พ่อแม่เมตตาลูก ผัวเมตตาเมีย คนในครอบครัวถ้อยทีถ้อยอาศัย มีความรักความเมตตาต่อกันสม่ำเสมอ ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมก็คงจะลดน้อยถอยลงนะคะ อันที่สอง การให้วัตถุสิ่งของก็คือวัตถุทาน อย่างเช่น ทานที่ท่านมาทำบุญใส่บาตรในวันพระ และยังเผื่อ เผื่อแผ่ด้วยอาหารให้ญาติอีกด้วยจึงถือเป็นการให้วัตถุทาน อันนี้พวกเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว ให้น้อยให้มาก มันไม่สำคัญ อยู่ที่ว่าจิตที่ตั้งไว้ตั้งใจอยากจะให้นั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน กุศลมันเกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะ อันที่สาม การให้อภัยในสังคมทุกวันนี้ อาจสร้างความพลาดพลั้งกระทั่งแบบ ไม่ตั้งใจต่อกันจึงเป็นเหตุให้เกิดโทสะและทำร้ายกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะเห็นในข่าวเยอะมากนะคะ อย่างเช่นการใช้รถใช้ถนน ขับรถไปขับรถมายกปืนมาขู่กันประมาณนี้ ซึ่งการให้อภัยนี้มีสองประการก็คือการให้อภัยในจิตใจในตัวเองของเรานี่แหละ ด้วยการยอมรับแก่ใจตนเองว่า ให้อภัยต่อบุคคลผู้มาทำให้เราทุกข์ใจ เพราะว่าหากท่านเก็บมาคิดท่านก็จะมีจิตใจที่เร่าร้อนเครียดแค้นอันเป็นทุกข์แก่ตนเอง แล้วก็ พลังแห่งความแค้นที่อยู่ในใจก็จะแผ่ไปในร่างกายเรา บางคนเคยได้ยินมาใช่ไหม คนที่เครียดมักจะเกิดโรคมะเร็งหรือโรคอะไรต่างๆได้ง่าย การให้อภัยอย่างที่สองก็คือการให้อภัยจากภายนอก โดยการเริ่มประพฤติปฏิบัติตนด้วยการมอบความรักความเมตตาแก่ผู้อื่นเป็นสำคัญ อันนี้ก็เป็นการให้อภัยนะคะ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยบุคคลรอบข้าง ความสงบสุขย่อมเกิดนะคะ อันที่สี่การให้ธรรมเป็นทานดังพุทธภาษิตข้างต้นว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง เพราะว่าโลกจะพบสันติได้ก็ด้วยทุกคนมีธรรม ดังนั้นการให้ธรรมะจึงชนะการให้ทั้งปวงทั้งหลาย อย่างเช่น วัดป่าสุญญตามีนโยบายว่าให้เป็นสถานที่ที่ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรม คือการให้ธรรมนั่นเอง ดังนั้นวัดป่าสุญญตาจึงไม่มีการให้วัตถุมงคล เพราะว่าธรรมนี่แหละเป็นมงคลแก่ท่านแล้ว และอีกวัดหนึ่งที่ไม่พรมน้ำมนต์ ไม่ปลุกเสก ไม่มีพระเครื่องของขลังก็คือวัดโพสีตรีวนาราม หรือวัดสแกน้อย อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นท่านปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเลย ธรรมนั้นอยู่ที่ใจล้วนๆนะคะ การให้อันที่ห้า การให้ขันธ์ห้าเป็นทาน ให้พิจารณาทุกเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งการให้ในข้อนี้ไม่มีตัวบุคคลเป็นผู้รับ ซึ่งหมายถึงการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น อันแตกต่างจากการให้ทานในข้อข้างต้น เพราะมีบุคคลเป็นผู้รับ มีคำกล่าวในนิกายเซนว่า การให้ขันธ์ห้าเป็นทาน ดีกว่าให้เงินทองวัตถุเป็นทาน พิจารณาขันธ์ห้าให้ว่าง ทุกข์ทั้งปวงจะดับไป คือการปล่อยวางไม่ยึดติดในขันธ์ห้านั่นเอง หรืออนัตตา คือไม่มีอยู่จริง จิตใจจะพบอิสระเสรีภาพ ไม่มีความทุกข์ด้วยประการทั้งปวง หวังว่า ข้อความที่เล่ามาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังและจะเป็นประโยชน์มาก หากฟังแล้วสามารถนำไปปฏิบัติประพฤติตามห้าข้อนี้ได้ และการนำไปปฏิบัติแม้แต่ข้อหนึ่งเอง ความสุขในครอบครัวเกิดขึ้น ความสุขในสังคมเกิดขึ้น ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดก็จะลดลงนะคะ หากเรานำทั้งห้าสิ่งนี้ไปประพฤติปฏิบัติและบอกต่อกับบุตรหลาน หรือคนที่ไม่ได้ฟัง YouTube นี้ หากเขานำไปปฏิบัติสังคมโลกนี้ก็จะขยายวงกว้าง ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขและเตรียมตัวเข้าสู่ยุคพระศรีอา อริยเมตไตร ด้วยกันค่ะ ขอบคุณและอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ฟังจนมาถึงตรงนี้ ขอบคุณ